ดีครับ ซิ่ง
โอ้ยนิ่งไม่ได้
โคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตร sad
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิด
โคตรจะเมาจัดเดินใจอย่างแอดโอเค
แอร์แรงอยู่นะทำเป็นเล่นแอร์แรงอยู่
ว้าย
ออร่าเซเว่น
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 เราอยู่กับ Great Wall Motor หรือว่า Ora Good Cat ค่ะนี่ตื่นเต้นมากเพราะว่ามุกอะก็ไม่ได้มาคนเดียวมากับผองเพื่อนนะคะ เยอะมากๆ จะมาลองดูนะคะว่ารถไฟฟ้าที่เขาฮิตกันเป็นกระแสกันมากตอนนี้เนี่ย Ora Good Cat มันเป็นยังไง อุ้ยระบบมันจะแบบยากไหม แล้วเขาบอกว่ามันสวยมากแล้วมาเจอตัวจริงค่ะ
เปิดดึงออกค่ะพี่
เนี่ยเหรอ
ใช่ ว้าวไหมคะ
ก็สวยนะคะ ข้างในเรียบหรูโก้ดี นี่ราคาคันละเท่าไหร่คะเนี่ย หนึ่งล้านสาม
หนึ่งล้านสามมีทอนหนึ่งพัน ล้านสามมีทอน
ซึ่งกิจกรรม Walk Rally ของเรานะคะ นอกจากที่จะ represent ความเป็นโคราชแล้ว ยังมีmission ที่ support local business ด้วยนะคะ โดยเส้นทางในการขับขี่ค่ะ จะแบ่งออกเป็น ห้า route ด้วยกันนะคะ ก็คือ route A route B route C route D และก็ route E ค่ะ ซึ่ง route A นะคะ จะไปที่วัดพระนารายณ์เฟนคิชนะคะ สาขาซิตี้ลิงนะคะ แล้วก็ร้านมหาลาภค่ะ Route B นะคะ ไปที่ศาลหลักเมือง Red and Blue Cafe นะคะ แล้วก็หงหัวหมาล่าค่ะ Route C นะคะ ไปที่ลานท้าวสุรนารีนะคะ So Unique Cafe นะคะ แล้วก็ร้านมิตรลกาค่ะ Route D นะคะ จะไปกันที่วัดสารลอย Common Cup นะคะ แล้วก็ครัวตะวันแซบกุ้งโอ่งโคราชค่ะ Route E นะคะ จะไปที่วัดหมื่นวัย เข็มจิตคาเฟ่แอนด์เบสนะคะ แล้วก็ขนมจีนคูแขกค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาลอง test Ora เซเว่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Long Range นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว Performance นั่นเอง ตัวแรกเลยนะคะ Long Range ค่ะ ขับเคลื่อนล้อหน้านะคะ ด้วยกำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะคะ รองรับการชาร์จด้วยไฟฟ้ากระแสตรง ดี ซี Fast Charge ค่ะ ระยะวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จเต็มนะคะ อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรค่ะ ถัดมาตัว Performance นะคะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อค่ะ ด้วยกำลังสูงสุด สี่ร้อยแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร รองรับการชาร์จด้วยกระแสไฟฟ้าตรง ดี ซี Fast Charge เช่นเดียวกัน ระยะวิ่งสูงสุดนะคะ ต่อการชาร์จเต็มอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรค่ะ โดยมีโหมดในการขับขี่นะคะ หก รูปแบบด้วยกันได้แก่ Eco Well-being Normal Sport Sport Plus นะคะ แล้วก็ Individual ค่ะ มาพร้อมกับการรับประกันและบริการดังนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันตัวรถ warranty ห้า ปี หรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่ High Voltage นะคะ แปด ปี หรือว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรค่ะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ สามารถมาลอง Test Drive กันได้เลยนะคะ ที่ Great Wall Motor เอกสหกรุ๊ปค่ะ
มาแล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ กับจุดมุ่งหมายของเราเฟรนคริสสาขาซิตี้ลิงค์ค่ะ เวลาที่จะปิดเนี่ยทำยังไงนะคะพี่บี
เราล็อกรถ ตะกี้หมอนุ่นบอกว่าให้เราปิดเครื่อง แต่เราแค่ล็อกตรงนี้เท่านั้นเองก็ปิดเอาหมอนุ่นลงค่ะ
อ่า ใช่หมอนุ่นออกมาค่ะ
ไม่ต้องเอาลงขอบคุณค่ะ
ปึ้ง
แหม อะไรจะขึ้นรถได้ขนาดนั้น
โอ้ ว้าวซ่า
เอาเราปิดนะคะ นี่เครื่องก็ดับทันทีเลย
ดับแล้วนะคะ หูพับแล้วค่ะ หูพับแล้วหมอนุ่นหูพับยังคะ โอเค ทานกาแฟกันค่ะ วันนี้เหมือนแบบ feel ล็อกเนาะ แล้วเราก็มาอยู่กันที่มหาลาภนะคะ มาชาร์จด้วยนะคะ wireless charge ตรงนี้ค่ะ อุ๊ย พี่นุ่นเริ่มสนใจแล้วนี่โฉมหน้าคนสนใจค่ะ แอร์แรงอยู่นะทำเป็นเล่นแอร์แรงอยู่ ชอบที่สุดนะคะใน ORA นะคะ คืออะไรเอ่ย
ก็คือ สดชื่นค่ะ
สดชื่น โอเคออร่าสดชื่น
ออร่าสดชื่นเพราะว่าเป็นน้ำแร่
โอเค ตัดคลิปเลย โอเค
มันก็เลยไปของน้องมาแค่สามขวด
พี่ปิงชอบอะไรใน ORA ค่ะที่ได้ไป test ตะกี้
เอ่ อ รถน่ารักค่ะขับแล้วก็นุ่มสบาย แล้วก็กว้างด้วยค่ะ
เอ้ย เหมือนสนใจ เหมือนเป็นกลุ่มลูกค้าในอนาคต พี่เบสเป็นไงคะ ดื่มน้ำเสร็จแล้วตอบได้เลย
สดชื่น
สอ๋อ อ๋อประทับใจอะไรใน ORA บ้างคะ
ดูสิครับ มันมีความเรียบหรูทันสมัย ดูสมัยใหม่ แล้วก็เวลา feeling การอยู่บนรถก็จะให้ความ modern ครับ แล้วก็ การออกตัว ด้วยว่ามันเป็นระบบไฟฟ้ามันมันแบบมันลื่นมัน smooth มากเวลาออกตัวเวลาเร่งเครื่อง
ความประทับใจค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเรียกเซลล์ เรียกเซลล์เลย
ค่ะ
ตะกี้ตะกี้ไปไป test อะไรมานะคะ
ก็แบบไป test Tank มาค่ะ ตัวแท้งสามร้อย
เป็นไงบ้างคะ test แล้ว
ดีค่ะหนึบมากแล้วก็พวงมาลัยเบา
นี่ขับอะไรนะคะ test อะไรมาเอ่ย
เมื่อกี้ขับตัว Ora Good Cat ศูนย์เจ็ดครับ
อ่าสีอะไรนะ
เป็นตัว performance สีม่วงครับ
สีอะไรนะ อุ้ยน่ารักมาก สีนางฟ้าอ่าวไทยเวอร์แล้วเป็นไงบ้างคะ
<laughs> น่ารักน่ารักใช่
รู้สึก
ผมว่าโอเคนะ ผมว่าเรื่องของการแบบว่า performance การใช้เครื่องความเร็วเครื่องมัน balance ดีครับ
อ๋อ
ก็ ฟังก์ชันเทคโนโลยีแล้วก็ตัวของสีเบาะเนี่ยผมว่าทำได้ดีครับ สวยดี
สวยเนาะมันก็มีความใหม่ๆอะไรใด
ใช่โดยเฉพาะเครื่องเสียงที่มาจากตัว Harman Kardon
ๆนี่ ตะกี้ test เป็นรุ่นไหนนะคะ
อ่าครับ ครับไปรีวิวมานะครับมีแท้งสามร้อย
อ่า
อ่าอ่าครับก็ดีครับซิ่ง
เออค่ะ
อยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อ
โคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรแซด โคตรจะเมาจัดเดินใจอย่างแอดโอเค
อ่าครับแว่นนี่มาแล้วครับเพลงโคตรวิ่งโคตรซิ่งอย่างนี้เลยครับอ่าใช่ได้ได้
โอเคไปเรื่อยพูดถึงรถนิดนึง
ครับ อ่า ORA Good Cat นิ่มมากครับดีครับเหมาะประหยัด
อ้าวตะกี้ test อะไร
ใช้สองคัน
อ๋อที่สองคันไปเลย
ใช่มีแท้งสามร้อยก็ถือว่า
เรารู้สึกว่าไลฟ์สไตล์อย่างเรานี่เหมาะกับรุ่นไหน
แท้งสามร้อยครับ
แฟงสามร้อย
เหมาะกับการขับรถถังครับ
อ๋อเหมาะกับการขนแบบขนของเยอะๆด้วยหรือขนสาวๆเยอะๆด้วย
อ่า ใช่ขนของเยอะๆใช่
เวลาไปท่องไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เป็น
ตะกี้ test เป็นศูนย์เจ็ดใช่ไหมคะ เป็นไงบ้าง ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
เบาะนวดได้ด้วย
หมอนวดนะอ๋อ มีหมอนวดได้ด้วย อ่าตะกี้ได้ไปลอง test รุ่นไหนนะคะ
มันได้มันได้สุดแค่ร้อยแปดเจ็ด มันได้สุดร้อยแปดเจ็ดใช่
อ่า
แต่ว่าขับ smooth มากค่ะ
เป็นศูนย์เจ็ดใช่ไหม
ใช่
ขับ smooth มากตะกี้เหยียบเหยียบไปถึง
ใช่ขับร้อยแปดสิบแต่ smooth มาก
อุ้ยร้อยแปดสิบ
ขับร้อยแปดสิบขับร้อยแปดสิบ
แรงมาก แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วเป็นไงสนุกขับสนุกเลย
สนุกค่ะสนุกค่ะขับสนุก
แล้วเบาะนุ่ม
เบาะนิ่ม
อ่า
ขับสบายมาก
มีอะไรที่ประทับใจแบบสุดๆบ้าง
ความนิ่ง เพราะว่ารถเขาคันเล็ก แต่ว่าขับเร็ว แต่ว่านิ่งมาก
เออ ไม่เหวี่ยงไม่สะบัด
ไม่เหวี่ยงใช่ไม่เหินไม่ใดๆ
โอเค โอเค เหมือนสนใจละ เริ่มละนะคะ สนใจกันอย่างมากเลยนะคะ เหล่านี้นะคะ ว้าว
สุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะคะ เอกสหกรุ๊ปค่ะ แล้วก็ Great Wall Motor Thailand นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย